ฟินเน่ recheck ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในคืนที่พี่สิรินหายตัวไปนะคะ มีพนักงานของคลับเราเห็นพี่สิรินนั่งรถแท็กซี่ออกไปจากคลับเราค่ะ แล้วพนักงานโบกรถของคลับเราก็เป็นคนเรียกแท็กซี่ให้พี่สิรินเองค่ะ
แล้วพนักงานคนนั้นอยู่ที่ไหน
ลาออกไปแล้วค่ะ แต่ว่าฟินเน่ก็ให้พนักงานที่รู้จักติดต่อไปแล้วนะคะ
ถ้าติดต่อได้แล้วเนี่ยรีบบอกฉันนะ
ได้ค่ะ แล้วบอสบนยอดมงกุฎเพชรอะค่ะ มีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาไหมคะ
แล้วแกต้องอยู่บ้านหลังนั้นอีกนานแค่ไหนอะ ท้องก็ไม่ได้ท้องจริง มันนึงคุณวีก็ต้องรู้เขาไม่ปล่อยแกไว้แน่
คุณกวินเขาไม่ปล่อยให้บอสเป็นอะไรหรอกค่ะ
คุณกวิน กวินรักน้าปกป้องน้าขนาดนั้นถ้าวันหนึ่งเขาต้องเลือกระหว่างน้ากับผู้หญิงที่เกลียด คุณคิดว่าเขาจะเลือกใคร
พูดให้มันน้อยๆหน่อยได้ไหม
แกก็รู้ดีว่าฉันพูดความจริง
นาบีฉันว่าแกต้องรีบหามือถือพี่สิรินให้เจอนะ
มือถือ
ฟินเน่รู้หรออยู่ที่ไหนอะ
มือถือของฟินเน่มีสายเข้านะคะ นี่ไง <laughs> ฮัลโหล เป๊ะ คุณชลดา มาทำไมนักหนาคุณกวินไม่อยู่ซะหน่อย
คุณชลดา ใคร
เป๊ะแค่นี้ก่อนนะ <laughs> คุณชลดาเป็นลูกสาวของคุณเชิดชัยค่ะมาตามเตอคุณกวินนะคะ
ลูกสาวคุณเชิดชัย
ท่าทางลูกสาวตัวแสบของผมเนี่ยจะชอบคุณกวินมากเลยนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณชลดา
ค่ะ ฉันมาหากวิน กวินอยู่ไหนคะ
อ๋อ คุณกวินไม่เข้าคลับค่ะวันนี้
แล้ว เขาจะเข้ามาอีกเมื่อไหร่คะ
อ๋อไม่ได้บอกไว้อะค่ะ
งั้น คุณส่ง location บ้านคุณกวินให้ฉันหน่อยสิคะ ฉันไปหาเขาที่บ้านเองก็ได้
โอ้ย แลกได้ใจ Wi-Fi แบบ 5G
<laughs> คงจะไม่ได้อะค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าคุณกวินเข้ามาเดี๋ยวจะรายงานนะคะว่าคุณชลดามาหาค่ะ <laughs> ค่ะ
นี่ ฉันอยากได้ก็ต้องได้
นี่คุณคะ ถ้าคุณอยากได้มากเนี่ยนะคะบอกให้คุณกวินเขาส่งมาสิคะ ไม่ต้องมาบังคับคนอื่นเขาแบบนี้นะ มีมารยาทนิดนึงนะคะ
ขอโทษนะ คนที่พูดสอดโดยที่ไม่ได้ถามเนี่ยเขาก็เรียกว่า มารยาทเยอะหน่อยนะคะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะ คุณชลดาขานี่คุณนาบีค่ะ แม่เลี้ยงของคุณกวินค่ะ
แม่เลี้ยง คุณกวินมีแม่เลี้ยงที่ทั้ง สาวทั้งสวยขนาดนี้ด้วยเหรอคะ
กลับไปเถอะค่ะ อย่ามาทำให้คนที่นี่เขาต้องเดือดร้อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อ อยู่ที่คลับค่ะกำลังจะกลับ ไม่เป็นไรค่ะ กลับเองได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ลูกเลี้ยงแกโทรตามกลับบ้านแล้วเหรอ
แสนดีไปส่งหน่อยนะ
ได้ดิ
ฟินเน่
ค่ะ
กลับก่อนนะ
ค่ะ
ขอตัวนะคะ คุณชลดา
เดี๋ยวก่อน ฝากคุณนาบีไปบอกคุณกวินลูกเลี้ยงของคุณด้วยนะคะ ว่าฉันคิดถึง
ถ้าฉันไม่ลืมนะคะ
ขอตัวก่อนนะคะ
เธอลืมมันแล้วใช่ไหม ลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน